สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตพอร์ต dca หุ้นด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตพอร์ตออมหุ้นแบบ dca นะครับ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ คืออยากจะบอกว่าซื้อหุ้นรอบนี้นะครับ ผมลืมดูปฏิทินนะ เพราะว่าปกติแล้วผมจะซื้อช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนนะครับ แต่เนี้ยลืมดูไปว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนนี้เนี่ย มันตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะซื้อในวันศุกร์ได้ เพราะว่าลืมดูปฏิทินก็เลยกลายเป็นว่ามาซื้อเป็นวันจันทร์แทนนะครับ จนมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ถามนะครับ ว่าทำไมผมถึงยังไม่ลงคลิปอัปเดตการออมหุ้นแบบ dca ของเดือนนี้เลย ก็ต้องบอกเลยว่าการซื้อหุ้นในรอบนี้ลืมดูปฏิทินนะครับ แต่ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่มีเพื่อนๆมาทวงถามคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตการออมหุ้นแบบ dca นะครับ ทำไมผมยังไม่อัพสักทีอะไรอย่างนี้ ก็เลยได้ตอบคอมเมนต์ไปนะครับ ว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ก็เพิ่งมาซื้อเมื่อวันจันทร์นี้เองอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับ แล้วก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะไปอัปเดตพอร์ต dca หุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยของเรานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยผมจะอัปเดตแบบคร่าวๆให้ดูละกันนะ ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่าดัชนีหุ้นไทยของเรานั้นลงไปทดสอบตรง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ แล้วก็มีการหลุดลงไปด้วย ก่อนที่จะมีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นมายืนเหนือตรง หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะครับ สำหรับผมเองนะครับ มองว่าการปรับตัวขึ้นมาในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่การ rebound กลับขึ้นมาเท่านั้นนะครับ น่าจะไม่ใช่การกลับตัวขึ้นมาเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งแน่นอน เพราะว่าโดยรวมแล้วนะครับ ดัชนีเซ็ตก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ตราบใดที่ดัชนียังไม่สามารถขึ้นไปทะลุตรงแนวต้านที่เป็น trend line ที่ผมตีเอาไว้ หรือว่ายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะครับ เราก็ยังไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าดัชนีเซ็ตนั้นจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าดัชนีเซ็ตมีการกลับตัวย่ออีกครั้งหนึ่ง แนวรับตรง หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยอาจจะรับไว้ไม่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมมองว่าแนวรับที่สำคัญต่อไปเนี่ยก็น่าจะอยู่ตรง หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดนะครับ โดยประมาณ แต่ถ้าเกิดว่าตัวดัชนีนะครับ สามารถทะลุตรงแนวต้านที่ผมตีเอาไว้นี้ได้ หรือว่าสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะครับ ก็จะมองไปได้ว่าตัวดัชนีนั้นมีการกลับตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจุดต่ำสุดในรอบนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ตรง หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งดัชนีน่าจะไม่ลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย อีกแล้วนะครับ อันนี้คือมุมมองทั้งสองทางนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยทะลุลงจะไปอยู่ตรงไหน หรือว่าทะลุขึ้นเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่น่าจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยของเราณตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องปัจจัยทางการเมือง การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันนะ ว่าจะออกไปในทิศทางไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการอัปเดตพอร์ตออมหุ้นแบบ DCA นะครับ ด้วยงบ สองพัน บาทของผม ประจำเดือนสิงหาคมนี้กันนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ผมเติมเงินเข้าพอร์ตอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วไอ้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ หนึ่งร้อย บาทก็คือจำนวนเงินปันผลที่ผมได้ตั้งแต่ที่ผมออมหุ้นมานะครับ ประมาณ ห้า เดือนนี่แหละ ผมได้ปันผลมาทั้งหมดประมาณ แปดสิบห้า บาทนะครับ ทีนี้กะว่าจะเติมเข้าไป สองพันแปดสิบห้า บาทก็กระไรอยู่นะครับ ก็เลยเพิ่มเข้าไปอีก สิบห้า บาท ก็เลยกลายเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเอง เดือนนี้ก็เลยคาดว่าน่าจะได้จำนวนหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากเงินปันผลที่เราได้รับมา เอามาเปลี่ยนเป็นการไปซื้อหุ้นเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาอัปเดตพอร์ตกันเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นผมมีหุ้นอยู่ในพอร์ตทั้งหมด สาม หุ้นนะครับ ก็คือหุ้น บี ที เอส สองร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วย ทุนอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น หุ้น ซี พี โอ ห้าสิบ หน่วย ทุนอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้น พี ที ที นะครับ เก้าสิบสี่ หน่วย ทุนอยู่ที่ สามสิบหก บาท สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นต้องยอมรับว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการติดลบของพอร์ตหุ้นของผมมากๆเลยนะครับ ก็คือแดงทั้งเดือนเลยนะ มีเขียวบ้างนิดหน่อยนะครับ วันสองวันหลังจากนั้นคือแดงหมดเลย ซึ่งหุ้นที่ฉุดพอร์ตลงมาก็จะมีอยู่สองหุ้นนะครับ ก็คือหุ้น บี ที เอส แล้วก็หุ้น ซี พี โอ ด้วยความที่ผลประกอบการในไตรมาสนี้ก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ ของ ซี พี โอ เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ที่ไม่ได้ขาดทุนตามที่เป็นข่าวนะครับก็ยังถือว่าดีนะ ก็ราคาก็มีการพักตัวตรงแนวรับที่ผมได้ให้ไว้ตอนนั้นนะครับ ก็คือตรง หกสิบสาม บาทนะ ก่อนที่จะมีการกลับตัวขึ้นมา จะมีเขียวก็คือหุ้น พี ที ที นะครับ ที่เขียวทุกวันเลยนะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็มีแดงปะแล่มปะแล่มออกมาบ้างแล้วนะครับ ด้วยความที่ราคาของหุ้น พี ที ที นั้นหลุดตรงกรอบไซด์เวย์นะครับ ที่ผมตีกราฟไว้ ซึ่งผมก็มองแล้วว่ายังไงถ้าหลุดตรงนี้มานะครับ โอกาสที่ราคาจะลงไปต่อก็ค่อนข้างที่จะมีแน่นอนนะสำหรับหุ้น พี ที ที นะครับสำหรับแนวรับที่สำคัญของหุ้น พี ที ที นะครับ ตรง สามสิบห้า บาทเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญมากๆ ผมยัง ห้าสิบห้าสิบ เลยว่าราคาอาจจะมีการทะลุลงไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าทะลุตรงแนวรับสำคัญตรงนั้นไปได้นะครับ แนวรับต่อไปที่ผมมองไว้ก็คือตรง สามสิบสองถึงสามสิบสาม บาทโดยประมาณนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับผมเองก็ยังมองว่าหุ้นทั้งสามหุ้นนี้พื้นฐานยังไม่เปลี่ยน ดังนั้นนะครับการที่ราคาหุ้นมันลดลงมาแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้หุ้นในราคาที่ถูกลง แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้จำนวนหุ้นที่เยอะเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำการซื้อหุ้นทั้งสามหุ้นนี้เพิ่มเข้ามาในพอร์ตเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยที่ บี ที เอส นะครับก็ซื้อเพิ่มเข้ามาอยู่ที่ ห้าสิบห้า หน่วยนะครับ ด้วยต้นทุนอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็เลยทำให้จำนวนหุ้น บี ที เอส ทั้งหมดในพอร์ตของผมนะครับอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง หน่วย ด้วยราคาเฉลี่ยนะครับต่อหุ้นก็อยู่ที่ สิบ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งราคาหุ้น บี ที เอส ในกระดานปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นนะครับหุ้น บี ที เอส ของผมก็ติดลบอยู่ที่ ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าราคาต้นทุนโดยเฉลี่ยเนี่ยมันลดลงมาจากเดือนที่แล้วนิดนึงด้วยนะครับ สำหรับหุ้นต่อมาที่ผมซื้อเพิ่มเข้ามาในพอร์ตนะครับก็คือหุ้น พี ที ที ซึ่งก็ซื้อเพิ่มเข้ามา ยี่สิบสาม หน่วยนะครับด้วยต้นทุนอยู่ที่ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ก็เลยทำให้จำนวนหุ้น พี ที ที ทั้งหมดในพอร์ตของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วย ด้วยราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สามสิบหก บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งในปัจจุบันนะครับราคาหุ้น พี ที ที ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นนะครับหุ้น พี ที ที ของผมก็ยังบวกอยู่นะ เพียงแต่ว่าบวกในรอบนี้เนี่ยบวกน้อยมากๆเลยนะครับ บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับที่ผมซื้อเพิ่มเข้ามาในพอร์ตก็คือหุ้น ซี พี โอ ก็ซื้อเพิ่มเข้ามาทั้งหมด สิบ หน่วยนะครับ เท่ากับเดือนที่แล้วแล้วก็เดือนก่อนๆเลยนะครับ ด้วยต้นทุนนะ ต้นทุนที่ผมซื้อเข้ามาจะมีอยู่ สอง ต้นทุนนะครับ ต้นทุนแรกก็คือ หกสิบสาม บาทพอดีเลยนะครับ ซื้อได้ทั้งหมด แปด หน่วย แล้วก็ต้นทุนตรง หกสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็สามารถซื้อได้ทั้งหมด สอง หน่วย ดังนั้นนะครับ ก็เลยทำให้จำนวนหุ้น ซี พี โอ ทั้งหมดของผมเนี่ย มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ หกสิบ หน่วยพอดีเลยนะครับ ด้วยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น แต่ราคาในกระดานณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ บาทพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้น ซี พี โอ ของผมในพอร์ตของผมเนี่ยก็ติดลบอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอร์ตโดยรวมของผมนะครับก็ติดลบอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยต้นทุนทั้งหมดนะครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทพอดีเป๊ะเลยนะครับ สำหรับการซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้จำนวนหุ้นที่เยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ด้วยความที่เราได้เงินปันผลเข้ามานะ ก็เลยทำให้เรามีกำลังในการซื้อเพิ่มมากขึ้น บวกกับราคาหุ้นที่มันลดลงมานะครับ มันก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้หุ้นในราคาที่ถูกลงนะครับ แล้วก็ได้จำนวนหุ้นที่เยอะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ พอร์ตของผมโดยรวมก็ติดลบนะก็ไม่รู้ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยพอร์ตของผมจะกลับมาเป็นบวกได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะ แต่สำหรับผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าหุ้นที่ผมเข้าไปถือนั้นเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับ การที่ราคาหุ้นมันลดลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเข้าไปซื้อหุ้นในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ได้จำนวนหุ้นที่เยอะเพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังจะ dca หุ้นนะ ก็แนะนำว่าให้ไปเลือกลงทุนกับหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราซื้อหุ้นตัวนั้นไปแล้ว อย่างน้อยๆนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยนอนหลับฝันดีนะ ไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังว่าพรุ่งนี้หุ้นเราจะขึ้นหรือว่าจะลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางละกันนะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าผมทำยังไงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ของผมได้นะครับ ที่เกี่ยวกับการอัปเดตการลงทุนหุ้นแบบ dca นะครับ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะ ซึ่งก็ทำมาประมาณ สี่ห้า คลิปแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนวิธีการซื้อเศษหุ้นนะครับ ผมก็ได้ทำเป็นคลิปเอาไว้แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะแนบไว้ตรงตัว ไอ ข้างบนนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการซื้อเศษหุ้นที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ลองกดเข้าไปดูก่อนละกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับอ้อแล้วก็ในส่วนของปันผลนะครับ ปันผลจะเข้ามาทางบัญชีธนาคารของเรา ที่เราทำการแนบไว้กับบัญชีหุ้นของเราตอนแรกตั้งแต่ตอนที่เราเปิดพอร์ตหุ้นนะครับ แล้วก็อีกแบบที่สองก็คือมันจะมาในรูปแบบของเช็คเงินสดนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถเอาไปขึ้นเงินสดได้ตามวันที่ที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการโอนเข้ามาทางบัญชีธนาคารซะมากกว่านะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเช็คดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหุ้นที่ได้รับปันผลแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ลองเอาไปเช็ค statement ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมอะไรนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ